หลอดเลือดเป็นส่วนของระบบไหลเวียนโลหิต ทำหน้าที่ในการขนส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆในร่างกาย แบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หลอดเลือดแดง อาร์เทอรี ทำหน้าที่ขนส่งเลือดออกจากหัวใจ และหลอดเลือดดำ เวน ซึ่งขนส่งเลือดเข้าสู่หัวใจ ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นระบบที่สำคัญมากในการดำรงชีวิต หน้าที่โดยทั่วไปของระบบนี้คือการขนส่งออกซิเจน และสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆ รวมทั้งขนส่งคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกจากเนื้อเยื่อ รักษาค่า pH ให้เหมาะกับการดำรงชีวิต รวมถึงการขนส่งสารโปรตีน อาทิเช่น ฮีโมโกลบิน และเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน หากมีการอักเสบเรื้อรังที่ผนังหลอดเลือดแดง ส่วนใหญ่เป็นการสะสมของเม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจ และถูกกระตุ้นโดยไขมัน LDL โดยไม่มีการกำจัดไขมัน และคอเลสเตอรอลออกที่ดีพอจากการทำงานของแมคโครฟาจโดยไขมัน HDL นอกจากนี้ในเส้นเลือดนั้นไม่ได้มีแต่ไขมันอย่างเดียวนะครับ มันมีแคลเซียมออกซาเลต มีไขมัน มีโปรตีนด้วยสะสมกันอยู่ ถ้าเลือดคุณสกปรกมากๆ เจ้าพวกนี้จะเกาะตามผนังหลอดเลือด สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดภาวะอุดตันในเส้นเลือด ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวไม่ยืดหยุ่น นำมาซึ่งโรคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดตีบ โรคหลอดเลือดโป่งพอง อธิบายให้เห็นภาพ เช่น หากหลอดเลือดที่ตีบเป็นหลอดเลือดหัวใจ ก็จะก่อให้เกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคหัวใจขาดเลือด หากเส้นเลือดตีบที่สมอง ก็จะก่อให้เกิดโรคเส้นเลือดสมองตีบ หากตีบและหากมีภาวะความดันโลหิตสูงมากๆ ร่วมกับหลอดเลือดสมอง มีภาวะแข็งตัวไม่ยืดหยุ่น ก็จะทำให้เกิดโรคเส้นเลือดสมองแตกเป็นต้น ปัจจุบันได้มีการนำสารสกัดยีสต์แดงมาใช้ โดยที่ผลิตโดยทั่วไปนั้น ได้มาจากการนำเอาข้าวที่มีสีน้ำตาล หรือสีดำเป็นข้าวกล้องมาทำการหมักนะครับ และในกระบวนการหมักข้าว เขาจะใส่เชื้อยีสต์ลงไป จากนั้นก็เอาไปสกัดเพื่อเอาสารสตาตินกับสารโมนาโคลินเคออกมา เพื่อนำมาเป็นยาละลายไขมันในคนที่มีไขมันในร่างกายสูงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านไปโรงพยาบาล และเขาจ่ายยาที่มีชื่อลงท้ายว่าสตาติน ก็คือสารสกัดจากยีสต์ ส่วนโมนาโคลินเคก็มาช่วยในระบบของเส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดในสมองในอะไรต่ออะไร รวมทั้งเรื่องสายตาด้วยยังไงล่ะครับ ซึ่งเขาจะไปทำงานร่วมกับสารสตาตินนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ยากลุ่มสตาตินบางตัวที่ทำมาจากเคมีสังเคราะห์ ก็มีออกมาในท้องตลาดมากมายเช่นเดียวกัน และยากลุ่มสตาตินตัวนี้มีการศึกษาพบว่าจะมีผลระยะยาวในการทำลายตับ อย่างไรก็ตาม เรายังมีทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งคือ มีกลุ่มโปรไบโอติกกลุ่มยีสต์บางกลุ่มคือยีสต์แดง Red Yeast Rice จุลินทรีย์โมนัสคัส Monascus purpureus ผู้ให้สารสตาติน เมื่อนำเข้ามากระบวนการเพาะเลี้ยงด้วยข้าวที่มีสีน้ำตาลหรือดำแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายสูง เนื่องจากอุดมไปด้วยสารสตาติน และโมนาโคลินเค ธรรมชาติที่สำคัญ มีกลุ่มโปรไบโอติก ช่วยนำพา และช่วยในการดูแลหลอดเลือด ปรับสมดุลไขมันในหลอดเลือดและเซลล์ตับ ช่วยในการสื่อสารกับระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดกระบวนการสร้างเม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือดได้เป็นอย่างดีอีกด้วย นอกจากนี้การรับประทานยีสต์แดงที่มีชีวิตยังให้ผลดีในการดูแลผู้มีภาวะตับแข็ง ภาวะไขมันพอกตับ เมื่อมีภาวะไขมันพอกตับ จะทำให้กระบวนการใช้ HDL กับ LDL ของร่างกายใช้การไม่ได้ ไตรกลีเซอไรด์ต้องใสถึงจะเอา HDL กับ LDL ไปใช้ได้สะดวก นอกจากนี้ยังได้มีการศึกษาการใช้โปรไบโอติกยีสต์แดง กับผู้มีภาวะเส้นเลือดตีบ ซึ่งจากที่เราเรียนรู้กันข้างต้นว่า ในเส้นเลือดนั้นมันไม่ได้มีแค่ไขมันอย่างเดียวนะครับ มันมีแคลเซียมออกซาเลต มีไขมัน มีโปรตีนด้วยสะสมกันอยู่ ถ้าเลือดคุณสกปรกมากๆ หากมีการอักเสบของหลอดเลือด เจ้าพวกนี้จะเกาะตามผนังของหลอดเลือดจนตีบ จนเม็ดเลือดแทบมุดไปได้ทีละตัวเลยนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะความดันสูง เลือดสกปรก สมองเริ่มคิดอะไรไม่ค่อยออก เริ่มตื้อ เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ เอาออกซิเจนไปส่งไม่ได้ เอาอาหารไปส่งไม่ได้ เอากลูโคสไปส่งไม่ได้ เพราะว่าร่างกายจะเป็นแบบนั้น พอทดสอบด้วยการให้ยีสต์แดงพบว่า ปริมาณของสิ่งที่ก่อตัวอยู่ในเส้นเลือดลดลงอย่างเห็นได้ชัด เส้นเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นขยายตัวดีมาก โดยปกติการขยายตัวเพียงเล็กน้อยของผู้ที่มีภาวะเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดก็แตกแล้ว เพราะมันไม่ยืดหยุ่น ถูกแคลเซียมออกซาเลตไปเกาะ ถูกโปรตีนไปเกาะ ถูกไขมันไปเกาะ ทำให้การยืดตัว การยืดหยุ่นทำไม่ได้ พอมีความดันโลหิตสูงปุ๊บ เส้นเลือดก็แตกเลย เช่นเส้นเลือดแตกในสมองนะครับ ผู้ที่มีภาวะโรคหัวใจอยู่ เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบอยู่ ยีสต์แดงช่วยได้เลย รวมทั้งเส้นเลือดหัวใจตีบด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วยเรื่องหัวใจเต้น โคโรนารีจะช่วยให้เต้นเรียบขึ้นและนิ่งขึ้น แต่ถ้าเส้นเลือดสมองแตกแล้ว เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ยีสต์แดงอาจช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเส้นเลือดสมองตีบ ยีสต์แดงร่วมกับฮอร์โมนไทรอกซิน จะช่วยให้อาการดีขึ้นได้ อาการที่ซีกขวาใช้งานไม่ได้ ซีกซ้ายใช้งานไม่ได้ ขาใช้งานไม่ได้ แขนใช้งานไม่ได้ ซึ่งไม่ได้เกิดจากกระดูกไปทับเส้นประสาท เกิดจากเส้นเลือดตีบ สภาพสมองยังสั่งการได้เป็นปกติ ก็จะช่วยบรรเทาอาการจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาต รวมทั้งภาวะรูมาตอยด์จนเดินไม่ได้ด้วย ยีสต์แดงก็จะช่วยได้ดี สามารถรับประทานได้ทุกคน เพื่อไปเลาะไม่ให้มีไขมัน ไม่ให้มีโปรตีน ไม่ให้มีแคลเซียมเกาะผนังหลอดเลือด และไปเลาะไขมันพอกตับด้วยสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้ามากๆ และมีไขมันพอกตับเพราะเหล้า รวมถึงผู้ที่สูบบุหรี่ ยีสต์แดงจะไปช่วยกำจัดสารทาร์ที่ติดอยู่ที่ถุงลม ช่วยเรื่องถุงลมโป่งพองได้อย่างดี สรุปคือยีสต์แดงจะช่วยเรื่องการจัดการไขมันต่างๆในร่างกาย ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น ช่วยเรื่องถุงลมโป่งพอง และเป็นตัวที่ทำงานร่วมกับโปรไบโอติกอื่นๆ ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ